ครับเอามาถึงเรื่องใกล้ตัวกันหน่อยคุณผู้ชมครับค่าไฟเป็นยังไงกันบ้างครับบางคนว่าอากาศร้อนจริงๆแต่พอหยิบบิลค่าไฟมาดูอุ้ยหนาวขึ้นมาทันที
ค่ะ ขนลุกเลยอ่ะ
บางคนว่าบางเดือนก่อนนั้นเนี่ยอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทแต่พอมาช่วงนี้
เออ
4,000 เพิ่มเป็นเท่าตัวเลยแล้วเดี๋ยวเดือนพฤษภาคมก็คือเดือนหน้า
อืม
ค่าไฟจะปรับขึ้นอีกนะครับค่า FT จะปรับเพิ่มขึ้นอีกโอ้ยคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้กันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับชวนคุณผู้ชมคุยกันหน่อย
นั่นน่ะสิ ค่ะ อืม
ค่าไฟที่บ้านเป็นอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าช่วงนี้ปิดเทอมด้วยไง
ค่ะ
เด็กๆอยู่ที่บ้านการเปิดไฟเนี่ยนะครับค่าไฟก็สูงเอาสูงเอาเลยครับทางเพจ Facebook งานบ้านที่รักครับมีสมาชิกโซเชียลหลายๆคนเลยนะครับเป็นกลุ่มฮะเป็นกลุ่ม Facebook งานบ้านที่รักเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะครับบอกว่าค่าไฟมันพุ่งสูงขึ้นแบบไม่หยุดจริงๆนะครับอากาศก็ร้อนครับก็เข้าใจได้นะว่าบางทีอย่างเครื่องปรับอากาศเองหรือแม้แต่ตู้เย็นเองเขาทำงานหนักค่าไฟมันก็เลยปรับเพิ่มขึ้นไปด้วยหรือจะเป็นเรื่องของค่า FT ครับ
ค่ะ
ค่า FT หรือว่าค่าไฟฟ้าผันแปรงวดเดือนมกราคมถึงเมษายนเนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็นค่าไฟฟ้าประเภทบ้านพักก็จะอยู่ที่เฉลี่ยรวมที่อัตรา 4 บาท 72 สตางค์ต่อหน่วยครับส่วนผู้ใช้ไฟฟ้าพวกธุรกิจอุตสาหกรรมบริการต่างๆค่าไฟก็จะแพงขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ 5 บาท 33 สตางค์ต่อหน่วยแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเดือนพฤษภาคมเดือนหน้านี้แล้วนี่ฮะ
ค่ะ
พฤษภาคมถึงสิงหาคมครับสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานมีมติเห็นชอบ ค่า FT เป็นอัตราเดียวกันทั้งบ้านพักคือบ้านที่เราอยู่นี่แหละ
อืม
กับผู้ใช้ไฟฟ้าอย่างพวกโรงงานอุตสาหกรรมธุรกิจต่างๆเนี่ยนะครับจะมีค่าไฟฟ้าเฉลี่ยเนี่ยรวมอยู่ที่4 บาท 77 สตางค์ต่อหน่วยครับ
เออ
เนี่ยครับคือเป็นค่าอัตราเดียวกันเลยระหว่างบ้านพักกับแบบโรงงานพูดง่ายๆแบบนี้นะครับแต่ประเด็น4
อืม
บาท 77 สตางค์ต่อหน่วยค่า FT ที่จะเริ่มเดือนหน้าคือพฤษภาคมเนี่ยพอเปรียบเทียบกับงวดล่าสุดคือมกราถึงเมษายน มันแพงขึ้นมานะสิคุณปุ้ม
ค่ะ
คือปกติอยู่ที่4 บาท 72 สตางค์ต่อหน่วยใช่ไหมนี่ปรับขึ้นเดี๋ยวพฤษภาคมอยู่ที่4 บาท 77 สตางค์ต่อหน่วย
โอ้โห
ตัวเลขอาจจะเห็นไม่ได้เยอะมากแต่มีผลนะ
มีผลสิเพราะว่ายังไงล่ะอากาศบ้านเราประเทศไทยนะโอ้โหฤดูร้อนเนี่ยจะไม่ใช้พัดลมจะไม่ใช้เครื่องปรับอากาศบางคนบอกอยู่แทบไม่ได้ทีนี้มาดูทางออกไหมหลายคนบอกว่าพอค่าไฟมันแพงแบบนี้แล้วไทยเราแดดดีเหลือเกินหันไปสนใจติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ค่ะมีผู้ใช้
ใช่ฮะ
Facebook ชื่อว่าหัตถนนหลักหลวงนะคะมีการโพสต์รีวิวการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้ง3วันจากปกติช่วงกลางวันเนี่ยจะเปิดแอร์ขนาด 12,000 BTU 4 ตัวและกลางคืน3ตัวค่าไฟฟ้าเดือนเมษายนนะคะเมื่อช่วง2ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทแต่ปีนี้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วเหลือ71 บาท 71 สตางค์คุณกายคุณผู้ชม
อุ้ยมันต่างกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
หลักสิบ จากแต่ก่อนหลักพันนะคือเขายอมรับนะบอกว่าอ้าวราคาค่าไฟมันถูกจริงๆแต่เบื้องต้นเนี่ยค่าติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆอันนี้ลงทุนเป็นหลักแสน
ครับ
แต่ถ้าเกิดมองว่าเป็นการลงทุนในระยะยาวอันนี้ก็ดูเหมือนจะคุ้มค่านะคะ
ครับอย่างเรื่องค่าไฟฟ้าที่พุ่งสูงขึ้นเนี่ยก็ร้อนไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับว่า สาเหตุของปัญหาว่าทำไมถึงแพงเนี่ยต้องดูต้นทุนการผลิตและการบริหารครับมันมีอะไรที่ซับซ้อนอยู่ในนั้นถ้าเกิดว่ามองว่าค่าไฟแพงค่าก๊าซแพงแล้วเนี่ยให้ลดทันทีต้องดูด้วยว่าทำได้หรือเปล่าโดยขอยืนยันนะว่าอะไรที่ทำได้ไม่ต้องห่วงทำให้หมดโดยเรื่องค่าไฟฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องการประกอบการทางธุรกิจมีเรื่องสัญญามีข้อผูกพันหรือข้อผูกมัดต่างๆก็ต้องว่ากันไปตามนั้นครับ
ค่ะ ค่ะทางด้านนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเดินทางไปยื่นคำร้องต่อศาลปกครองกลางเพื่อไต่สวนฉุกเฉินคดีหมายเลขดำที่16ขออภัยค่ะ 1961/2565 จากกรณีคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกำหนดให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยลงนามในสัญญาซื้อไฟฟ้าจากเอกชนจำนวน 175 รายที่มีปริมาณเสนอขายรวม 4,852.26 เมกะวัตต์จากที่ประกาศเปิดรับซื้อ 5,203 เมกะวัตต์ในวันที่ 19 เมษายนนี้นายศรีสุวรรณบอกว่าไทยมีกำลังการผลิตไฟฟ้ามากถึง 51,048 เมกะวัตต์ส่วนปริมาณการใช้สูงสุดปี 2565 เนี่ยมีเพียง 31,135 เมกะวัตต์ทีนี้ทำให้มีปริมาณการผลิตไฟฟ้าสำรองมันล้นประเทศหรือว่ามากเกือบ 60% แต่คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติกลับมีมติให้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานไปซื้อไฟฟ้าจากเอกชนเพิ่มฉะนั้นมีการใช้พลังงานไฟฟ้าสำรองเนี่ยคือมันล้นเหลือแล้วนะ
ครับ
จะมีผลต่อการเพิ่มขึ้นของค่า FT และกระทบกับประชาชนเป็นลูกโซ่
อ้าวนี่นะกระทบแบบนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับไปดูบรรยากาศที่ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้ากันหน่อยครับที่ตำบลทับเที่ยงจังหวัดตรังครับถนนท่ากลางคุณผู้ชมครับก็พบว่าที่หน้าร้านเนี่ยก็เต็มไปด้วยกล่องบรรจุแอร์ยี่ห้อต่างๆลูกค้าสั่งซื้อนี่วางรออยู่เลยครับลูกค้ามาสั่งซื้อแอร์ที่ร้านเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่ายิ่งช่วงอากาศร้อนแบบนี้ลูกค้าสั่งซื้อแอร์เป็นจำนวนมากครับนับตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมามีการสั่งซื้อแอร์ประมาณ10กว่าตัวต่อวันครับติดตั้งกันไม่ทันเลยฮะคือลูกค้าสั่งเข้ามาเยอะมากครับตอนนี้ช่างมีทั้งหมด6ทีมเร่งทำงานเต็มที่ครับทั้งติดตั้งแอร์ใหม่ซ่อมแอร์ล้างแอร์แต่ลูกค้าเนี่ยต้องรอคิวเหมือนกันนะไม่ได้ว่าสั่งซื้อปุ๊บแล้วก็ช่างจะไปติดตั้งให้ทันทีเลยมีคิวเพราะว่าคนเนี่ยมาซื้อกันเยอะตอนนี้ถามว่าจองคิวมีกี่คนครับถามเจ้าของร้าน
ค่ะ ค่ะ
100 คนแล้วนะครับ
โอ้โฮ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
อืม
แล้วก็คิวเนี่ยยาวไปถึงเดือนหน้าแล้วครับพฤษภาคมครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะโอ้โหเยอะจริง
เยอะจริงๆดูสิ
ๆนะฮะแล้วคุณผู้ชมทาง Facebook Live ที่ชวนคุยกันมาเรื่องของค่าไฟเนี่ยคุณคนึงบอกว่าบิลที่บ้านเนี่ย 3,000 กว่าบาทแล้วยิ่งช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมด้วยคุณจารุณีบอกว่าจริงค่ะค่าไฟมาหนาวจริงๆครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยคุณบรรยงใช่เลยบิลค่าไฟมารู้สึกหนาวไปถึงขั้วหัวใจครับนะฮะทั้งร้อนทั้งอบอ้าวครับนะคุณสมชายบอกว่าที่อำเภอเมืองพิจิตรบ้านแม่ของผมเนี่ยค่าไฟฟ้าอยู่ที่700กว่าบาทเดือนนี้แพงมากเลยครับเช่นเดียวคุณวิชาญที่บ้านเนี่ยนะฮะสองหลังเสียค่าไฟไป
อืม ค่ะ
5,000 กว่าบาท
อืม
นะคุณสัตนางบอกว่าค่าไฟเพิ่มขึ้นอีก500 บาทด้วยกันครับมีแต่
เนี่ย
ค่าไฟขึ้นหมดเลย
มันเป็นเรื่องที่กระทบกับทุกๆ